Think we're onto something. Ooh, think it's safe to say good feelings are here to stay. We're living our best days. Ooh, let's keep it moving. Ooh, won't hesitate. Good feelings are here to stay. Yeah, we're living our best days. Best days, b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 est days. Yeah, we're living our best days.
ครั้งแรกจริงๆในห้องเรียนแหละคิดว่าเป็นในห้องเรียนเพราะว่า ไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลยแต่ว่าแบบว่าเรียนวิชาเดียวกันแล้วก็หนูเป็นหัวหน้าเป็น leader แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งในคนที่ยกมือโหวตให้หนูเป็น leader ของเขาค่ะ
เหมือนว่าเขาอ่ะเป็น เป็น leader ที่แบบเหมือนจัดสัมมนาอะไรเงี้ยครับแล้วผมอ่ะ ต้องทักไปเพื่อที่จะคุยงานกับเขา ผมก็เลยทักผมก็เลยทักเข้าไปครับ <laughs> เหมือนแบบไม่เคยคุยอะไรกันมาก่อนเลยแต่ว่าผมก็ add ไลน์เข้าไปแล้วก็ทักเข้าไปครับว่าแบบเฮ้ยอันนี้เอ่อคำถามนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้
เพื่อนเคยพูดประโยคหนึ่งว่าไทเกอร์เป็น husband material ค่ะก็คือแบบทุกอย่างของไทเกอร์คือเป็นผู้ชายที่แบบดีมากๆทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ <laughs> ทั้งสูงทั้งเก่งกีฬาก็ เก่งมาก แล้วก็แบบ มีความเป็นผู้นำ
เออเขาเป็นคน friendly มากๆครับแบบเออข้างผมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่แต่ว่าเขานี่คือขอให้ได้อยู่หน้าครับ <laughs> ขอให้ได้อยู่หน้าห้องคือแบบ เออจากที่แบบนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยสมมติว่าออกไปหน้าห้องออกไปทำอะไรที่มันเป็นสาธารณะมากๆเงี้ย เขาจะแบบทำได้ดีมากๆอะไรเงี้ยครับมันรู้สึกว่าเออเราเราแบบมันช่างแตกต่างกับเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเราชอบที่แบบ เรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีตรงนั้นดีเท่าเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออประทับใจตรงนี้ของเขาเหมือนกันครับที่ทำให้แบบ ทำให้รู้สึกว่า เออรู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยครับ
เหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกแบบประทับใจเขาเป็นพิเศษที่แบบว่าเอ้ยคนนี้แหละที่เข้ากับโลก
<laughs> จะร้องไห้
เอา
เขาเป็นคนเดียวที่ ทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ การเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว เราควรที่จะแบบเออ ยึดตัวเองบ้างหมายถึงว่าทำตามใจตัวเองแบบ บางทีชีวิตเราเราต้องเลือกด้วยตัวของเราเอง เขาฟัง หนูแบบ ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนเป็นเพื่อนกันจนที่เขามาจีบเขาก็ยังแบบรับฟังเข้าใจไม่เคยตัดสินความคิดหนูเลยสักครั้งค่ะนั่นแหละก็เลยคิดว่า เขาเป็นคนที่หนูตัดสินใจอยากใช้ชีวิตด้วย
ช่วงเอ่อช่วงแรกเลยเนี่ยที่ก่อนคบอะครับที่เราที่ผมจะ ขอเขาเป็นแฟนแล้วกันเอ่อ ผม คิดเยอะมากครับว่า ว่าผมจะ รักเขา ได้ตลอดไหมผมก็คิดทุกอย่างเลยครับอย่างเช่นแบบมองอนาคตอย่างเงี้ยว่าถ้าแบบเราอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราจะมีเขาหรือเปล่า พอหลังจากเป็นแฟนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาหมายถึงว่าหลังจากที่เออเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกสู่ขอแล้วกันนะเมื่อปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับ เอ่อ ตอน ตอนสู่ขอเนี่ย ก่อนสู่ขอเนี่ยผมก็คิดแล้วว่า เอ๊ะหรือแบบ จะเป็นยังไงถ้าเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลังจากสู่ขอเนี่ยเรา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 ผมอะไปย้ายไปอยู่กับอยู่อยู่กับเอ่อปังครับ แต่ว่าพอหลังจากได้อยู่ด้วยกันเนี่ยกลายมันกลับว่าถามว่ามันมีเรื่องอึดอัดไหม ก็มีบ้างครับแต่ว่าถ้าถามเทียบกับเรื่องที่มันเรื่องที่มันทำให้เราแบบสบายใจเรื่องที่เราแบบเราอยู่ด้วยกันแล้วแบบเออมันเรื่อง happy อะไรเงี้ยมันก็ มันมันเยอะกว่ามันแบบถึงว่าเรามีอึดอัดเงี้ยแต่ว่าเราก็เคลียร์กันได้อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออทุกครั้งมันก็ไม่เคยแบบ ไม่เคยข้ามคืนกันเลยหมายถึงว่าถึงว่าถึงแม้เราทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับถึงแม้จะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เถอะ
<laughs> ที่ทะเลาะกันอ่ะมันตลกมันเป็นตลกมันเป็นเรื่องที่ตลกค่ะมันเป็นความเอาแต่ใจของหนูเอง ไทเกอร์เป็นสิว
ตอนนั้นผมผมเป็นสิวที่ตรงแถวตรงนี้เนาะ
หนูก็ดื้ออยากจะบีบให้ได้ นั่นแหละแล้วหนูนะก็เอาแต่ใจตัวเองมากว่าทำไมเธอไม่ให้เขาบีบ
แล้วมันเป็นอักเสบ <laughs> แล้วด้วยความที่ผมอ่ะไม่อยาก ผมไม่ได้กลัวเจ็บหรอกจริงๆแล้วอ่ะแต่ผมไม่อยากเป็นรอยดำ
ทำไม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 ไม่ให้บีบก็เราก็เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันแรงมากแรงจนหนูร้องไห้ร้องร้องแบบร้องหนักมากจน
ถึงขั้นแบบว่าปังร้องไห้จนขั้นแบบลืมตาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
แล้วไทเกอร์ก็เลยโทรไปหาพ่อกับแม่หนูบอกว่า ให้ให้มาช่วยดูหน่อยว่าหนูอะแบบไม่ลืมตานะ แต่ว่าพอพ่อกับแม่มาถึงอะหนูก็แบบเออใจเย็นลงแล้วก็โอเคค่อยๆปรับความเข้าใจกันเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันแรงที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาในชีวิตผมครับผมรู้สึกว่าก่อน ก่อนจริงๆก่อนที่จะมีเขารู้สึกว่าชีวิตผมน่าเบื่อมากๆเลยแบบ ไปไหนก็รู้สึกเปื่อยๆแบบ อืมแบบมันน่าเบื่อไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่พอเขาเข้ามาเงี้ยรู้สึกว่า มัน มันรู้สึกชีวิตเราเหมือนมีเป้าหมายมี มีสีสันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ผมไม่รู้จะ ผมพูดไม่เก่งผมไม่รู้จะพูดไง <laughs> เออผมก็อยากจะบอกว่า รักเขาแหละครับเออรักตลอดแหละครับถึงแม้ว่าจะ ถึงแม้ว่าจะ มีเอองอนงอนกันบ้างไม่เป็นไรนะ <laughs> แล้วก็รักกันไปตลอดเนาะ อืมอยู่ด้วยกันไปตลอดนะ เหมือนที่ตอนแรกที่เราพูดกันนะว่าอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยนะ เนาะ
ก็บอกทุกวันแหละว่ารัก <laughs> ขอบคุณที่เธอเลือกเขา ขอบคุณนะแล้วก็ เขาก็จะเป็น
ไป
ตัวเล็กตัวน้อยของเธอตลอดไป
หัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย
เลย
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ก็ โอ้ย มามีอะ แบบ แม่ขอบคุณแม่มากที่แม่ก็เปิดใจให้ไทเกอร์เหมือนกัน เพราะว่า จริงๆเพราะว่าไทเกอร์อะเพิ่งมารู้จักหนูเองแต่ว่าแบบแม่ก็ยอมที่จะเปิดใจ ยอมที่จะเข้าใจว่า
โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉัน
เออหนูเลือกคนคนนี้มานะ ขอบคุณแม่ที่ ไม่เคยตัดสินอะไรหนูเหมือนกันแล้วก็ตามใจหนูทุกเรื่องแล้วก็
ในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมา
คอยดูแลเรื่องงานแต่งงานทั้งหมดเลย
โชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉัน
คอยจัดการคอยหา คอย ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายทุกเรื่องคอย support แล้วก็ถึงรวมทั้งครอบครัวหนูด้วยนะทุกคนเลยแบบว่า support หนูมากๆแล้วก็รักแม่รักครอบครัวทุกคนรักพ่อรักพี่
ในว่าผู้คนมาเปลี่ยนไป โชคดีที่หัวใจ ของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย
รักเจ๊ฝ้าย รักหลานด้วย <laughs> แล้วก็รักไทเกอร์